อืมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับไมค์เก่งมูเอกชุมพรนะครับ Facebook YouTube Muaythai2000 นะครับวันนี้นัดใหญ่เลย
ครับ
นัด Happy Birthday เสนาเพชรยินดีนะครับก็อายุ
อืม
76 ปี 8 คู่ 2 ช่วงเหมือนเดิมนะครับทาง True4U ช่อง 24 แล้วก็ทางเพจ Facebook มวยเด็ด 789 เดี๋ยววันนี้มีข้อมูลเต็มๆมาฝากกันนะครับ
ครับ
ฝากพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อยเดี๋ยวผมแชร์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมดูเลทที่ไม้แปะไว้ในกลุ่ม
อืม
อยากเข้ากลุ่มก็ @mu389 ไปนะครับไม้ก็รอส่งราคาอยู่ แหลมโพ32นะครับเพชรแสนแสบ เสมอ ชัยกร 11-8 คมปตัก 19 เพชรกาก้า 54 จิ๊กซอ 53 เจริญเงิน 19 แล้วก็จากัว ต่อรองนี่คือ8คู่นะครับนี่คือ8คู่ ก่อนจะว่ากันเต็มๆเดี๋ยวย้อนกลับไปเมื่อวานหน่อยโอ้โหเมื่อวานถือว่า พลิกกันอร่อยเหมือนกันนะ พลิกยันประกาศคะแนนเลยไหม
อืมก็ ใช่ได้เสียเลยนะ
<laughs> ครับ
แต่คู่รองสุดท้ายนี่อาจจะ ตุบตับนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน คู่แรก นะครับคือ3ยกเนี่ยเพชรเอกโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงเนี่ยเขาเล็กกว่าก็จริง แต่ได้ลูกแข็งแรงนะล็อกคอเสียบเข่าซอยเข่าดู3ยกดูชนะพอมายก4เนี่ยเก่งลบมาเร่ง เร่งเดินเลยเตะใน ปั้มตีก็อาศัยความใหญ่ เดินไปจับพอตัวใหญ่จับตัวเล็กมันก็ดูเห็นชัด แต่เวลาซอยเข่าอะไรเนี่ยเก่งลบมันก็แบบว่าอาจจะตีไม่แรงหรอกนะแต่แค่แบบว่ามีลูกขยัน ยก4ก็เลยทำท่าตื้นขึ้นมายกสุดท้ายเนี่ยเก่งลบก็มาเดินลุยอีก เดินลุยจัดหนักเลยคือแบบว่าดูถ้าตามเวทีอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าดูเป็นตัวแพ้เพราะว่าเพชรเอกเมื่อวานก็โต้สวยๆแต่เสียอย่างหนึ่งคือเพชรเอกเมื่อวานยกสุดท้ายแทบจะวิ่งหนีเลย
อืม
ทรงมันหนีเกินไป นะแต่ถามว่าอาวุธชนะไหมอาวุธไม่ได้ชนะมากหรอกสำหรับเก่งลบ ก็อาวุธเนี่ยเหลื่อมๆ แต่กลายเป็นว่าเพชรเอกเนี่ยมันไปทรงถอยเยอะมันดูทรงหนีไปเลย ก็เป็นทางด้านเก่งลบนะที่พลิกเอาชนะไปได้ ส่วนคู่ที่2นะครับฤทธิเดชอู๊ดนครอุบล เจอกับแดนพิชิต ฤทธิเดชเนี่ย ก็ดูว่าทำได้ดียก4แดนพิชิตมาเร่งเอาคืนราคาก็เลยตื้นก็ชิงดำอีกคู่หนึ่ง จังหวะชิงดำเนี่ยฤทธิเดชแกมาเร่ง เดินยกสุดท้ายชิงอาศัยลูกปั้มใน มีลูกขยันลูกเปิดเกมนะแดนฤทธิเดชก็เฉือนไปนะเมื่อวานเนี่ยก็ดูว่าแดนพิชิตเนี่ยฝีมือดีกว่าเห็นเลยนะ ยกก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดีนะแต่พอชิงดำกลายเป็นว่าฤทธิเดชได้เดิน แต่ก็ดูชนะไม่เยอะหรอกนะก็มี ความเห็นอยู่สองมุม นะครับผมก็ <laughs> นั่นแหละนะครับผมก็โดนบ่นกันไปนิดหน่อยนะแต่ใครชอบมวยเดินก็อาจจะให้ผ่าน ส่วนคู่รองโอ้โหคู่นี้นี่ ยก3เนี่ยยอดมณีสวนจักรคาเฟ่เนี่ยต่อยหมัดแทงเข่าเนี่ย3ต่อแทบจะน็อกเลยนะ3ต่อโดนเข่ายก3เนี่ยตัวงอเป็นกุ้งเลยคือเหมือนยอมแล้วแทบจะทิ้งตัวแล้ว พอมายก4เนี่ย3ต่อมาเร่งขึ้นหน่อย แต่ยอดมณีแกก็ดักโต้ดักสวนตลอดเพราะว่าดู3ยกเขาดูชนะท่วมแล้ว ยอดมณีก็ดูไม่แพ้ด้วยยก4แต่ราคาเนี่ยมันจะทำให้สูสี เหมือนราคาดันให้มาตื้นเนี่ยมันทำให้บรรยากาศมันสูสี ช่วงยกสุดท้ายเนี่ยยอดมณีแกมาเดินช่วงประมาณ30วินาทีแรก เดินทำเลยพอเดินทำปุ๊บแกเต้นเลยแกมั่นใจเลยโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ยังมองว่าคู่ขี้สูสี แต่ถ้าตามผมนะ ทุกยกเนี่ย ยอดมณีไม่แพ้เลยยิ่งยก3นี่ยิ่งดูชนะเยอะเลย
อืม
สุดท้ายนี่ราคาก็ อยู่ที่ยอดมณีแล้วก็เอาชนะไปนะครับคู่นี้ก็ เฉือนๆไปตามราคานะแต่ถ้าดูตามอาวุธผมมองว่ายอดมณีดูชนะทุกยกเลย แล้วก็คู่เอกนะครับผมโอ้โห3ยกครึ่งเนี่ยกินไปครึ่งตัวแหละสำหรับเพชรปรีชา ไม่ว่าจะล็อกคอเสียบเข่าไม่ว่าจะมีหมัดมีศอกเขาจะสิทธิ์ทำท่า เดินเป็นตัวแพ้ทำท่าเข้าไม่ถึงตัวแต่พอมาปลายยก4เนี่ยเขาจะสิทธิ์ได้ต่อยหมัดเข้าเต็มคาง โอ้ทางด้านเพชรปรีชาโดนหมัดนี้เข้าไปนี่ ลงไปนั่งเลย นั่งมึนเลย พอโดนหมัดล่วงลงไปกรรมการนับก็จบเลย โดนนับยก4เท่ากับแพ้ไปเลย โคชสิทธิ์แกก็คุมเกมเอาชนะเลยเพชรปรีชาก็พลิกแพ้โคชสิทธิ์ไป ส่วนรอบหลังนะครับ M16 บ้านแลมบ้าชนะน็อกยอดบัวงามมอธันวาสิทธิ์ยก4นะก็สู้กันไม่ได้เพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวลีแพ้น็อกเหนือพยัคฆ์อูนครอุบลยก4อันนี้ก็เหนือพยัคฆ์ก็ใหญ่กว่า ก็มาเกิน2โลอ่ะนะแล้วก็ไม่ลดนะก็มีปัญหาน่าจะช่างถ้าเพชรใหม่ไม่ชก มันก็ต้องกลับตัวเปล่าได้ค่าซ้อมนิดหน่อยผมว่าเขายอมชกดีกว่าอย่างน้อยก็ได้ค่าตัวหลายหมื่นหลักหมื่น แล้วก็คู่รองเนี่ยคู่นี้เป็นประเด็น ถ้าถามผมนะตังอ่ะดูชนะเยอะ แต่บรรยากาศอะไรเนี่ยเขาดันเล่นโตเกียวหมดยกสุดท้ายเนี่ยโตเกียวยังมีต่อเลยนะ 2-1 มีเสมอแดงโตแดง 2-1 อะไรเงี้ยโตเกียวเป็นต่อแต่สุดท้ายเนี่ยกรรมการให้ตังสิทธินายกโกหนองเบนเนี่ยชนะ ให้สวนราคา พอให้ชนะปุ๊บก็จบไปไม่มีปัญหาแต่พอกำลังจะขึ้นคู่ใหม่เนี่ยแล้วกรรมการประกาศคะแนนเนี่ยกลายเป็นว่าประกาศให้แดง 49-48 แดง 49-48 กลายเป็นว่าเอ้า ไหนบอกน้ำเงินชนะไงแล้วทำไมประกาศเป็นคะแนนเป็นแดงชนะอันนี้ก็วุ่นวายเลยทีนี้พอไปย้อนดูใบคะแนนกรรมการ3ท่านด้านล่างเนี่ย
อืม
ก็ให้น้ำเงินชนะ2เสียงเสมอ1เสียงอ่ะอันนี้ก็ถูกแล้วมันไปผิดตรงไหนล่ะสรุปไปผิดไอ้ตรง กรรมการเทคนิคที่ไปรวมคะแนนแล้วเขียนเป็นใบรวมอันเดียวกันนะ กลายเป็นว่ากรรมการที่ลงชื่อคืออาจารย์ธนดลอยู่เบิกอาจารย์ธนดลเนี่ยแกไปเขียนแดงชนะโอ้โหคราวนี้ก็วุ่นวายกันเลยทีเดียวไอ้คนเล่นแดงก็เสียก็อยากจะประท้วง แต่คนเล่นน้ำเงินก็ผ่านไปแล้วมาชูมือไปแล้วมันก็จบไปแล้วอะไรประมาณนั้นก็วุ่นวายกันไปสำหรับกรรมการกับเซียนเมื่อวาน
อืม
นะพอมายกคู่สุดท้ายนี่มันก็จบไวหน่อยเพราะว่าดูฉลามดำก็ดีกว่าเห็น นะก็เลยฉลามดำก็เลยน็อกนาฤนายก3ไป
อ่ะประมาณนี้ส่วนวันนี้ลุยกันต่อนะครับพี่นเรศสวัสดีครับ ผมเล็กกะทิสดปากน้ำโพ แชร์ให้แล้วเรียบร้อยขอทีเด็ดสัก คู่สองคู่ครับจัดไปครับพี่ครับ พี่สุรินทร์พงศ์บอกว่าสูสี หน้าเสือแข็งก็กินไปทันทีนะครับก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันวันนี้คู่แรกคู่เปิดหัวครับ
อืมอืม ครับ
เพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง21พฤศจิกา66นะครับ นัดเบิร์ธเดย์เสียเนาเพชรยินดี76ปีคู่แรกเป็นแหลมโพครับ แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับ 109.9 ขา 0.1 ต่อปอนด์หนึ่งครับ แหลมโพ110ธีรพงษ์ชกในพิกัด111นะครับธีรพงษ์ก็ลดไป 0.3 แหลมโพช่วงหลังแกก็มีชก108ใช่ไหมชก 108 109วันนี้ก็ปล่อยมา110แล้วก็ต่อให้น้องด้วย1ปอนด์
อืม ใช่
ชอบความเหนียวของแหลมโพหรือว่าชอบ
อืม
ฝีมือความใหญ่ของธีรพงศ์ครับคู่แรกคู่เปิดหัว
อืมพอดูรูปร่างเนี่ยธีรพงศ์ก็ยาวกว่าประมาณ10เซนเลย นะครับบวกกับว่าช่วงหลังแหลมโพก็โดนบีบตลอดนะโดนต่อยต่ำกว่า110ตลอดวันนี้ขึ้นมา110ต่อ111และธีรพงศ์เขาก็ต่อยเวทนี้ตลอดคือด้วยถ้าดูตามตัวเลขเนี่ยแน่นอนแหลมโพไปปล่อยเนี่ยถ้าเท่ากับธีรพงศ์เลยอาจจะไม่เสียเปรียบก็จริง แต่ด้วยความที่รูปร่างตัวเล็กกับตัวใหญ่แล้วทางด้านแหลมโพเนี่ยเป็นมวยเข่า มวยเข่ามันต้องเดินหามวยฝีมือเนี่ย แล้วมวยฝีมือมันดันตัวใหญ่กว่าเนี่ยโอ้โหมันยิ่งลำบากเลยนะ มันยิ่งลำบากเลยนะคือวันนี้ถ้าธีรพงษ์เนี่ยขยันซะหน่อยนะเตะเรื่อยๆเตะไม่หยุดเนี่ยผมมองว่าวันนี้แหลมโพเข้าถึงตัวนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเข้าถึงตัวแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะโดนลูกขวางของธีรพงษ์แก้หรือเปล่าด้วยความที่ตัวเล็กกว่ามันต้องลงทุนเยอะหน่อยนะผมมองว่าขึ้นมา3-2เนี่ยผมมองว่าแพงไปหน่อยผมมองว่าน่าลองธีรพงษ์ไว้ออกตัวดีกว่านะต้นๆผมว่าแหลมโพยังดูไม่ชนะหรอกอาจจะไม่เร่งเลยอาจจะมาเร่ง3 4 5อะไรประมาณนั้น2ยกแรกผมมองว่ามีตื้นผมมองว่าน่าลองธีรพงษ์ไว้ออกตัวดีกว่า
คู่ที่2ครับคู่ที่2นี่เป็นสู้ศึก TC มวยไทยนะครับ 122.8 ขา 0.2 เจอกับ เพชรแสนแสบสจ.โต้งปาจีนครับ 122.9 ขาด 0.1
อืม
สู้ศึกเนี่ยหลังจากแพ้เพชรแสนแสบมาในรายการใหญ่ก็ไปเสมอภูมิใจไทยแล้วก็ไปชนะพีรพัฒน์ ส่วนเพชรแสนแสบหลังจากเจอสู้ศึกมารายการใหญ่9เดือน8ก็ไปชกชนะเพชรไทยแลนด์เอาไว้
ครับ อืม
เท่ากับว่า หลังจากเจอกันเสร็จสู้ศึกได้ไปเจอมาได้ไปชกมาอีก2ไฟท์ส่วนเพชรแสนแสบก็ได้ไปชกไฟท์เดียวกับเพชรไทยแลนด์คู่นี้เนี่ยรายการใหญ่ล่ามเร็วนั้นไมค์ก็ไปดูด้วยยก5จริงๆอ่ะ
อืม อืม
พลิก 21ได้ฉีด100,000นะเพชรแสนแสบครับจังหวะสะบัดศอกปุ๊บ
นะ ใช่
แล้วก็พอสู้ศึกล้ม เตะเข้าไปอีกทีหนึ่ง
คือมันไม่ได้นับนะ
ไม่ได้นับแต่ว่ามีในใจเซียนมวย
คือไม่ได้นับนะ เออแต่ แหมถ้าถามผมนะถ้าตามความเป็นจริงนะ
ต้นยก 5 เลยอ่ะ ลูกนั้นลูกเดียวเลย
ถ้าตามความเป็นจริงนะมันดูแพ้ไปแล้วนะ
แพ้ สู้ศึกค้างคาใจ
เออถ้าถามผมนะมวยมันแพ้มาสี่ยกแล้วอ่ะมวยมันแพ้มาสี่ยกแล้วอ่ะได้ลูกนั้นนี่ถึงกับพลิกชนะเลยก็ถือว่าเอาใจบรรยากาศการเชียร์แล้วกัน วันนั้นที่ราชดำเนิน วันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะเลทขึ้นมาให้เพชรแสนแสบดู เป็นต่ออยู่เสมอ แม่ผมว่าก็น่าลุ้นสู้ศึกเหมือนเดิมอะมวยมันเคยกินไปแล้วอะนะถ้าวันนั้นไม่พลาด ยังไงวันนั้นก็ดูดีกว่าเห็นเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องชอบสู้ศึกเหมือนเดิมครับ
อ่ะไปที่สู้ศึกนะวันนั้นก็ดูแข็งแรงกว่าเนาะ นอกก็ดูชกละเอียดกว่านะครับนอกดูชกละเอียดกว่า แล้วก็ดูว่าทนลูกเจาะยางอ่ะลูกต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกของเพชรแสนแสบได้ไปพลาดจังหวะเดียวจริงๆนะครับในตอนนั้นนี่แข็งแรงกว่าชัดเจนเลยแต่ว่า
อืมใช่
ต้องระวังนิดนึงเรื่องของบรรยากาศหน้าเสือเพราะว่าบรรยากาศหน้าเสือผมเชื่อวันนี้เพชรแสนแสบนี่โอ้โห น่าจะไม่ธรรมดาแล้วก็เวทีมวยรังสิตอะ คือบรรยากาศกองเชียร์กับเวทีจะใกล้กว่าราชดำเนิน
อืม
นะครับ ส่วนคู่รองของรายการครับชัยกร 127.1 ลด 0.1 ครับส่วนน้ำเงินนิพรเสน่ห์ 127.4 ลด 0.4 เข่าทั้งคู่นะครับมุมแดงชัยกรก็หรือว่าฟ้าเป็นหนึ่งเดิมๆล็อกทีแกก็ล็อกเป็นสามเหลี่ยมเลยแขนแกนะครับส่วนพรเสน่ห์ก็เหนียวตื้อนะครับหัวมุดขุนเข่าตังเม
ครับ อืม ครับผมก็ ถ้าถามว่าลูกตื้อใครดีกว่าพรเสน่ห์มันตื้อดีกว่าแต่ถ้าถามความหลากหลายเนี่ยผมว่าชัยกรมันก็เก๋ากว่าเยอะนะลูกหลักเหลี่ยมลูกหักพวงมาลัยลูกเขาเรียกว่าลูกกินเหลี่ยมกินทรงลูกที่จะหาตัวผู้ชนะเนี่ย
ใช่
ชัยกรเนี่ยดีกว่าแน่ เอออ่ะคู่นี้เนี่ยผมก็ยังชอบความเก๋าของชัยกรนะเข่าเจอเข่าไซส์เดียวกันผมมองว่าเขาไม่กลัวใคร ถ้าเจอตัวใหญ่กว่านั่นแหละประเด็นเออแต่พอเจอไซส์เดียวกันแล้วทรงเหมือนกันเนี่ยแหมผมมองว่าชัยกรบอกว่าได้ทั้งวัน นะผมชอบชัยกรครับ
อ่ะคู่นี้ออก ความเก๋าของชัยกรเนาะทรงนี้ไม่กลัวถ้าจะแพ้ก็ประมาณ
อืม
comeback กันแหละ
ครับผม
ถ้าจะแพ้ทางนะก็จะแพ้ประมาณ comeback กันแหละนะครับอ่ะชอบชัยกรครับส่วนคู่เอกของรายการคมปะตักกับธนูเพชร
อืม
คู่นี้ก็แก้มือ rematch กันอีกครั้งหนึ่งวันนั้นก็ฝีมือคมปะตักไปก่อนแต่ธนูเพชรได้ลูกแข็งแรงเนาะ
อืม โอ้โหวันนั้นเนี่ย
แล้วก็ กินมา
คมปตักยอมรับเลยว่าวันนั้นเนี่ย เตะไม่เข้า
ครับ
ธนูเพชรแข็งมากธนูเพชรแข็งมากวันนั้นต่อน้ำหนัก2ปอนด์นะ29ต่อ31วันนี้มาต่อย130เท่าแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ของคมปตักด้วย โอ้ผมมองว่า ไฟท์ที่แล้วเนี่ยต่อให้ไม่ต่อน้ำหนักเนี่ยผมมองว่าธนูเพชรก็แข็งจริงๆวันนี้ต่อให้ต่อวันนี้น้ำหนักเท่ากันเนี่ยผมก็ยังน่าลุ้นธนูเพชรไว้ก่อนนะ ต้นๆอาจจะแพ้ก็จริงแต่คมตักออกน้อยเหลือเกินช่วงหลังเนี่ยผมเห็นแล้ว คือเป็นมวยฝีมือที่ถ้าไม่ชัวร์ไม่ออกเลยคือออกอาจจะออกไม่เยอะเท่ามวยฝีมือคนอื่นๆที่แบบเตะเรื่อยๆแต่คมตักนี่เอาจะออกเน้นๆมากกว่า ถ้าแบบไม่ชัวร์ไม่เข้าจริงๆอาจจะไม่ออกเลย มาผมมองว่าวันนี้ธนูเพชรก็ยังดูแข็งแรงวันนั้นติดตามมาก วันนั้นผมชอบคมตักมากแต่พอชกไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นแววที่จะเตะธนูเพชรเข้าเลยวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาลูกหนักแบบไหนมาเตะธนูเพชรให้เข้ายกเว้นธนูเพชรจะรับจนช็อตไปเองแต่วันนั้นต่อให้รับเยอะมันก็ยังไม่สะเทือนเลยนะ ผมก็ยังชอบธนูเพชรเหมือนเดิมวันนั้นติดตามมากๆวันนี้ขอข้ามมาธนูเพชรละกัน
เตะจนเหนื่อยเตะจนเมื่อยแข้งอะแกก็แข็งแข็งธนูเพชร
ไม่สะเทือนจริงๆ
และอย่างที่ไม้ว่าด้วยช่วงหลังดูเหมือนกันเลย ดูคมประตักแกออกน้อยไปหน่อยนะเหมือนไฟท์ที่ชกกับ ET ด้วยแต่ไฟท์นั้นก็โกงความตายมาหน่อยนึงอะนะครับ
ใช่
อ่ะส่วนคู่ที่5เพชรกาก้า ได้ลูกแข็งแรงครับกล้าเตะกล้าต่อย ศีลธรรมไม่ต้องย่อเลยน้องตอนคืนยังไงน้องก็สูงกว่า ส่วนศีลธรรมนี่ฝีมือได้แล้วก็ในนี่แหลมอยู่แล้วนะครับเข่าของเขา
<laughs> เสียทำไฟนี้ก็เน้นหน่อยนะมาเก็บตัวที่สบุญมีฤทธิ์ช่วงโค้งสุดท้าย
ครับ
นะครับส่วนเพชรกาก้าก็ไฟนี้เนี่ยไปซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะไม่ได้ซ้อมอยู่ระนอง นะครับก็ผมว่าชอบการเตรียมตัวการฟิตซ้อมของศิลธรรมมากกว่า นะครับก็ นาเสือตัวเงินด้วยนะครับวันนี้ดูศิลธรรมจะเหลื่อมๆหน่อยนะครับผมชอบศิลธรรมครับ
อ่ะ นอกก็บล็อกหมัดให้ได้หน่อยเนาะ อย่าสะดุ้งเสียก่อนวงในก็ดูแหลมกว่านะครับศีลธรรม
น่าลองน่าลอง ครับ
คู่ที่6เป็นจิ๊กซอว์กับสายเพชร จิ๊กซอว์เป็นมวยในรายการส่วนสายเพชรเนี่ย จิ๊กซอว์เป็นมวยในรายการตอนแรกจะเจอกับด่วน99ด่วนถอนไป ส่วนสายเพชรตอนแรกมีรายการช่อง7แล้วก็มังกรเพชรไปเสียบแทนที่ชนะมา
ใช่
นั่นแหละเจอใครแล้วนะ เจอกับเจ้า เดี๋ยวนะตอนแรกอะสายเพชรมีรายการช่อง7จะเจอกับ แก้วนาคา
ต้องนึกก่อน แก้วนาคา
ตอนแรกสายเพชรจะเจอกับแก้วนาคา นะครับแล้วตอนหลังก็เนี่ยผ่าสายเพชรถอนก็มังกรเพชรก็ไปชนะแก้วนาคาแทนแล้วก็สายเพชรก็เนี่ยที่มาที่ไปก็มาเจอจิ๊กซอว์ในวันนี้ครับ
ก็ กลายเป็นว่า ได้ขยับได้ซ้อมต่อเนื่องเลย นะแต่ผมมองว่ามวยบู๊อย่างสายเพชรเนี่ยมันน่าเชียร์ก็จริงนะแต่พอมาเจอฝีมืออย่างจิ๊กซอเนี่ยโอ้โหแล้วนานๆทีเนี่ยจิ๊กซอเนี่ยจะเจอไซส์เท่ากันสักทีนะ จะเจอไซส์ที่มันแบบพอฟัดพอเหวี่ยงนะพอแบบว่าได้ลุ้นได้เชียร์หน่อยนะครับผมก็ยังชอบฝีมือจิ๊กซอนะคือต้นๆสายเพชรมันน่ากลัวก็จริงนะแต่พอต้นๆกดไม่ลงเนี่ยผมว่าปลายๆก็น่าลุ้นจิ๊กซอมากกว่า นะครับชอบจิ๊กซอครับ อ่ะส่วนคู่รองนะครับคู่ที่7นะครับ ไปดูที่เจริญเงินบุรณามวยไทย นะครับก็จะเจอกับตีใหญ่เสียด99นะ ตอนแรกคู่นี้จะชกเป็นช่วงแรกนะก็ขยับมาชกช่วงหลัง นะคู่นี้เนี่ยโอ้โห ใครจะถอยนะ คู่นี้นี่น่าดูมากๆ
เออ เจริญเงินลดเยอะเมื่อเช้าไม่แน่ใจมีปัญหาหรือเปล่าเนาะ 2.6 อะครับเจริญเงิน
ใช่
ก็คงจะ หนักมาแล้วก็แรงไปอ่ะคู่เนี้ย เจริญเงินกับตีใหญ่ ความทนทานนะผมว่าทีต่อทีเจริญเงินจะทนกว่านะแต่ความแม่นของอาวุธอะผมว่าตีใหญ่เขาจะเลือกออกแม่นแม่นกว่าไม่ออกพร่ำเพรื่ออะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ก็ค่อนข้างจะเลือกยากเหมือนกันนะคู่เนี้ยระหว่างเจริญเงินกับตีใหญ่อะครับ
คู่นี้น่าสนใจน้ำหนักปล่อยตีใหญ่ไปปล่อย 57เจริญเงินเนี่ยเขา59
ครับ
60แล้ว ห่างกัน2-3 โลเลย ห่างกัน 2-3 โลเลย แต่พอมาดูรูปร่างดูเนื้อตัวแล้วก็ดูห่างกันไม่เยอะนะผมว่าน่าลองอะน่าลองตีใหญ่อะราคาเป็นรองอะคู่นี้ใครเป็นรองน่าลองอะเพราะว่า ใครโดนใครหล่นน่ะ น่ากดต่ำไว้ด้วยนะคือ หัวใจดีทั้งคู่ก็จริงแต่ถ้าโดนเต็มๆก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าน่าลองตีใหญ่ หรือไม่ก็ใครเลือกคิดไม่ออกก็ไปสายต่ำก็ได้
คู่สุดท้ายเป็นจากัวนะครับจากัวก็ลด 3.2 เลยนะ เจอกับแวววาวอะครับ แวววาวมาเข้าเวรแทนใครอ่ะ แทนเพชรฤทธิ์นกเขากม11
มา ใช
นะแวววาว
่ อ่ะก็แวววาวมาแทนนะแต่ก็มีรายการในช่วงต้นเดือนหน้านี่แหละ นะครับก็เรื่องกระดูกประสบการณ์เนี่ยแน่นอนแวววาวนี่เก๋ากว่าเยอะอยู่แล้วแต่ด้วยความที่มาแทน แล้วก็ด้วยความที่ตัวเล็กกว่า จากกั้วเนี่ยแหมคือเสียงหนึ่งคือแหมเขาจะนานๆต่อยทีนะคือร่างกายมันไม่ต่อเนื่องสักที นะครับแต่ด้วยแรงปะทะด้วยการฟิตซ้อมอะไรวันนี้ก็ดูได้เปรียบ กว่าหลายอย่างเลยยกเว้นกระดูก ลูกเก่ากลัวจะออกทะเลเหมือนกันแต่ผมว่าตอนยังไม่หมดแรงยังมีแรงเนี่ยผมยังชอบจากัวอยู่ นะครับผมถึงแม้ว่าตอนเช้ารถเยอะหน่อยแต่กว่าจะชกเขาก็ขึ้นก็3 ทุ่มกว่าและน่าจะฟื้นสบายๆนะเพราะว่าน้องก็โตไวด้วยนะครับลดไป3 ปอนด์เมื่อเช้า นะครับก็ชอบจากกัวครับ
พี่พงษ์ภูวิทย์บอกว่าขอสายต่ำ2คู่ครับ สายต่ำก็จะมีคู่เมื่อกี้เจริญเงินนะเนาะ เจริญเงินนี่ เจริญเงินกับตีใหญ่นี่ เรทสายต่ำก็ ประมาณต่อรองนะครับ อุ้ยคู่จากัวกับแวววาวทำไมเรทต่ำลึกจังเลยไหม คู่จากัวกับแวววาวเรทต่ำลงทุนพันได้270อะครับ
แล้วสูง
อ๋อนั่นสูงเหรออ๋อข้างล่างข้างล่างโทษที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 ผมดูผิด
โอ้ยตกใจ
ตกใจหมดเลย
เออ
เอาข้างล่างข้างล่าง under เจริญเงินตีใหญ่เนี่ยต่อรองนะครับ
อ่า ใช
ที่เหลือเรท่ต่ำก็ติดลบสีแดงหมด คู่เจริญเงินตีใหญ่หน้าต่ำมีอีกสักคู่ไหม มีอีกสักคู่ไหม
ผมว่าคู่ห้าคู่ห้ามีโอกาสคู่ห้าคู่หกก็มีโอกาสเพราะว่า ถ้าสายเพชรกดไม่ลงนี่ก็โดนเตะล่อเป้าได้เลยนะเพราะว่าจิ๊กซอว์นี่มันดูไวกว่ากิ๊กนึงเลยนะ
เดี๋ยวผมดูทาง YouTube แป๊บ
ห้าหกเจ็ดอะ ลุ้นต่ำได้
5 6 7นะ ไม่ขึ้นข้อความ ผมทวนอีกรอบนะครับคู่แรกเนี่ยแหลมโพกับธีรพงษ์ ไม้ออกที่
ธีรพงศ์
ธีรพงษ์ชอบฝีมือนะครับ แต่ผมยังชอบกระดูกของแหลมโพนะ ผมมองว่าเดี๋ยวมัดรัดฟัดเหวี่ยงไปแล้วเนี่ยดูแหลมโพครับจะเหนียวกว่าแข็งแรงกว่า
อืม
แล้วดูหน้าส่งหน้าเสือก็ดีด้วยนะครับส่วนคู่ที่2ชอบเหมือนกันชอบสู้ศึกวันนั้นก็ดูแข็งแรงกว่าดูกินละนะครับประพลาดยก5ต้นยก5นิดเดียว
อืม
คู่ที่3ก็ยังชอบกระดูกของชยกร ดูหลากหลายกว่า
อืม
นะครับดูเก๋ากว่า คู่เอกช่วงแรกชอบธนูเพชรเหมือนกันครับแข็งแรง แข็งแรง ส่วนคู่ที่5ไปที่ศิลธรรมครับ มันจะกินกันตรงความใหญ่ในแหลมๆนี่แหละนะครับคู่ที่6ชอบจิ๊กซอว์ครับการผ่านมวยเบอร์มวยดีกว่าแล้วก็ดูทนทานกว่าสายเพชร
ครับ อืม อืม
แล้วก็คู่ที่7เนี่ยไม่ชอบตีใหญ่แต่ผมชอบเจริญเงินดูระยะยาวเนี่ย
ครับ
ต้นความแม่นออกแม่นๆอาจจะเป็นรองแต่ระยะยาวดูเจริญเงินนาทีต่อทีทนทานกว่าแล้วก็คู่สุดท้ายชอบที่ใครนะ จากัว
อืมคู่สุดท้ายผมชอบจากกัวนะ
จากัวต้นไม้บอกว่ายังไงก็ไม่เป็นรองแน่นะครับ แต่ผมคู่นี้ผมชอบกระดูกมวยของแวววาว ดูทีต่อทีหนักกว่าความเร็วอาจจะเป็นรองนะครับอ่ะนี่คือ8คู่อยากลุ้นมวยกับไม้กับเอกอย่าลืมนะครับลุ้นมวยก็
อ่า
@mu389 พักยกไม้เขียงหมูก็ @mike99 อ่ะขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
อืมครับผมสวัสดีครับ